เทศบาลเมืองหนองสำโรง ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่าน เข้าร่วมกิจกรรม งานประเพณีบุญกฐินสามัคคี เทศบาลเมืองหนองสำโรง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดโพธิ์ศรีสว่าง หรือวัดบ้านถ่อน ซึ่งจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม โดยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม จัดตั้งองค์กฐินสามัคคี บริเวณสำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง และในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ร่วมสมโภชองค์กฐิน ณ สำนักงานเทศบาลเมืองหนองสำโรง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกา เคลื่อนองค์กฐินจากสำนักงานไปยังวัดโพธิ์ศรีสว่าง หรือวัดบ้านถ่อน ขอเชิญร่วมทำบุญประเพณีบุญกฐินสามัคคี เทศบาลเมืองหนองสำโรง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม มาร่วมทำบุญกันนะคะ